สวัสดีครับผมนี่ก็ทำรีวิวทุกวัน <laughs> ทุกวันจริงๆนะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับทั้งบทเพลงทั้งกีตาร์แบรนด์ TEE แต่ละรุ่นนะอันนี้เป็นรุ่นไม้เมเปิลนะครับไม้เมเปิลทั้งตัวนะครับผมไม้แท้ไม้อย่างดีเลยครับนะครับแล้วก็คอไม้เมเปิลนะฮะแล้ว แบรนด์คือแบรนด์ TEET นะฮะแบรนด์ T ชื่อ T นะครับผมชื่อผมเองนะ <laughs> ฝากด้วยนะครับก็สนใจสั่งซื้อได้นะครับเราจัดส่งทีนี้จะเป็นลูกบิดล็อกใสอย่างดีนะครับผม นี่เราล็อกจะไม่เพี้ยนฮะข้างหลังก็ทำได้สวยเป็นลายไอ้ sunburst แดงนะครับคือสีนี่ทำเองหมดนะ <laughs> จากร้านพะเยามิวสิคครับเราจะ ตั้งใจผลิตกีตาร์ให้มีคุณภาพเนาะให้ทุกคนนะครับเพื่อนๆยังไงก็สนใจไปเล่นได้ไปสะสมได้นะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนราคาก็เปิดตัวอยู่ที่ 9,900 เองนะก็จะมีพิเศษจัดโปรโมชั่นก็มีกระเป๋าอย่างหนาแถมนะฮะไปใส่ไปพร้อมหนึ่งใบแล้วก็มีสายแจ็คสายสะพายแล้วก็ชุดสายไฟหนึ่งชุดแล้วก็ pick แล้วที่เก็บ pick นะแล้วก็นี่แจกฟรีนะครับคุณภาพดีมากท่านเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ดีนะ <laughs> คือมันดีก็แจกฟรีไปเลยแล้วก็ให้คืนกำไรลูกค้าเนาะไงฝากด้วยนะครับอันนี้เป็นบทเพลงใหม่ล่าสุดคือเพลงแต่งไม่มีใครฟังนะโอ้โหมันฟังดูเหมือนไม่มีใครฟังจริง <laughs> ถ้าฟังไงก็ช่วยเอาไปเล่นด้วยนะครับไม่มีลิขสิทธิ์เนาะเพื่อนเลยสนุกเพลงโซโล่ง่ายอะไรง่ายไม่ยากนี่เป็นคีย์ G คีย์ D นะครับผมในกลุ่มคีย์ D D minor อะไรฮะ B minor G A นะฮะครับผมลองฟังดูนะครับบทเพลงนี้คือโซโล่มาใหม่ๆก็เป็น แต่งเพลงไม่มีใครฟัง ร้องเพลงไม่มีใครฟัง แต่งเพลงงองเองนักเลงพอเสียงไม่ดีแต่ใจมันขอ ร้องต่อไปกลัวผิดคีย์พอหัวใจรักในเสียงเพลงเพี้ยน <laughs> ไงขอเนี่ยอะไรร้องจริงร้องสดกับ ทำเพลงก็มันต่างกันเนาะเราต้องทำให้ดีที่สุดเราไปเล่นได้นะครับเพื่อนๆเสียงดีก็โอ้โหน้องลองสุดยอดมันแน่นอนเพลงนี้ตอนโซโล่กลางก็ไม่มีอะไรครับผมประมาณนี้ นี่ครับมันไม่มีอะไรยากนะฮะเราก็แกะในกลุ่มของสเกลแล้วกันเนาะแล้วก็เอาไปเล่นได้นะฮะแล้วก็ยังไงก็ช่วยอุดหนุนกีตาร์ดีนะก็ถ้าลูกค้าอุดหนุนหรือสั่งซื้อเยอะเราผมก็จะผลิตกีตาร์ ประหยัดแน่นอนไม่เอาแพงนะฮะแต่ก็ได้คุณภาพนี่เราใส่ tag อย่างดีหมดนะฮะเนี่ยวงจรอย่างดี tag humbucking นะ Simmons Can นะฮะครับคือเสียงมันเลยดีมากนี่เราเล่นเป็นเสียงแตกนะเราเล่นเป็นเสียง clean แล้วก็ปรับได้นะฮะเสียง clean นะครับผม ไงแล้วแต่นะครับโอเคนะครับไงก็ฝากด้วยสนใจก็สั่งซื้อได้เลยครับไม่ผิดหวังเราส่งเก็บปลายทางนะไม่ก็มัดจำแค่500 บาทที่เหลือเนาะ9,900เอาไปเก็บอีก9,400 บาทนะฮะก็เราแพ็คอย่างดีไม่มีแตกหักเสียหายแล้วก็ลูกค้าได้รับสินค้าแน่นอนไม่มีแข้งคอนเซนเตอร์มี ในการแบบ จุขายนะครับ <laughs> จากทางเหนือไงฝากด้วยนะครับจากร้านพะเยามิวสิคสินค้าแบรนด์TEEนะครับไงก็รีบๆสั่งซื้อนะครับของก็หมดนะครับไม่มีเยอะนะครับ โอเคครับผมช่วยเก็บตัวนะครับ
แต่งเพลง